แบรนด์ Insta360 เปิดตัวไม้กันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนในนามที่ชื่อว่า insta360 Flow เป็นไม้กันสั่นที่จะช่วยทำให้งานคอนเทนต์วิดีโอจากสมาร์ทโฟนเนี่ยนิ่งขึ้น ดูโปรขึ้นและเป็นมืออาชีพมากขึ้น พร้อมทั้งยังมีความสามารถและลูกเล่นฟีเจอร์เด็ดๆจากระบบ AI ใส่มาให้ด้วย และจุดเด่นแรกเลยผมขอพูดถึงเรื่องของการออกแบบดีไซน์ก่อนนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ เพราะว่ามันมีขนาดที่เล็กและก็น้ำหนักเบามากๆ น้ำหนักเพียงแค่ 369 กรัมเท่านั้นเอง ตัวไม้ Insta360 Flow ยังสามารถดึงยืดออกมาเป็นไม้เซลฟี่ทำให้ไม้นั้นมีความยาวขึ้นเป็น 21.5 เซนติเมตร และสามารถที่จะบิดหักมุมให้เหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่ เพิ่มมุมกว้างๆทั้งมุมต่ำมุมสูง เพื่อถ่ายงานเป็นแบบ cinematic ได้ด้วย แต่ถ้าพูดถึงจุดเด่นนะที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ชอบที่สุดเลย ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดีที่สุดสำหรับผม นั่นก็คือการที่มี mini tripod เป็นแบบ built-in ครับ เราสามารถที่จะดึงขาตั้งออกมาจากตัวไม้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมหรือแยกชิ้นมาประกอบ ดังนั้นการที่มีขาตั้งภายในตัวไม้เนี่ยจึงเหมาะมากๆ เวลาเราต้องไปถ่ายคลิปเพียงคนเดียว และต้องตั้งมันไว้ ส่วนตอนเวลาที่จะไม่ใช้งาน เราก็เพียงแค่ดันกลับเข้าไปเท่านั้นเอง ดังนั้นเราจะพกใส่กระเป๋ากางเกง กระเป๋าคาดอก หรือจะเป็นกระเป๋าสะพายของสุภาพสตรีที่คุณผู้ชายชอบเอามาสะพายอะครับ เรื่องของดีไซน์ยังไม่หมดนะครับ ด้านหลังของไม้ยังเป็นแบบโปร่งใสทำให้เราเห็นวงจรต่างๆสำหรับผมแล้วมันดูเรียบหรูดีและก็ดูมีระดับด้วย การออกแบบยังคำนึงถึงการใช้อุปกรณ์เสริม โดยที่ออกแบบให้มีตัว cold shoe ครับ มาเพื่อความสะดวกในการติดตั้งไมค์ไร้สาย หรือจะเป็นตัวรับสัญญาณไมค์ต่างๆ ไม่ต้องหาที่ติดตั้งบนมือถือให้วุ่นวาย ตรงนี้ถือว่าออกแบบได้ดีงามอีกจุดหนึ่งเลย ตัวไม้มีความจุอยู่ที่ 2,900 มิลลิแอมป์ซึ่งทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และยังสามารถจ่ายไฟให้กับสมาร์ทโฟนของเราด้วยช่องต่อสาย USB-C ที่อยู่ทางด้านบนของแกน เหมือนเป็น power bank เป็นแบบสำรองให้กับโทรศัพท์ของเราได้ แต่ผมบอกก่อนนะ จงอย่าทำตัวให้เป็นเหมือน power bank แบบผม เพราะการเป็น power bank เหมือนจะสำคัญครับ แต่ก็เป็นได้แค่สำรอง เจ้าไม้ Insta360 Flow มีการทำงานของกันสั่นด้วยกันทั้งหมด 3 แกนนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Shooting Mode และมีโหมดด้วยกันทั้งหมด 6 รูปแบบ โดยที่รูปแบบแรกคือ Auto จะเป็นการทำงานสำหรับผู้เริ่มต้นใช้ หรือเราอยากจะควบคุมเปลี่ยนโหมดเองก็ได้ โดยการ Touchpad ไปข้างหน้า เป็นการลากครึ่งวงกลมนะครับ หรือเราจะลากย้อนกลับมาด้านหลังแบบนี้ก็ได้ เพื่อเป็นการเปลี่ยนโหมดนั่นเอง ส่วนตรงหน้า touchpad ที่เห็นอยู่ตรงนี้เราจะเห็นว่าอ้าวมันมีแค่ 4 โหมด แต่เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ผมบอกว่ามีทั้งหมด 6 โหมด และอีก 2 โหมดมันหายไปไหน ที่จริงแล้วไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่จะเป็นการใช้งานร่วมกับ trigger ที่อยู่ทางด้านหน้า โดยโหมดที่ 5 นี้ ถ้าเรากด trigger ค้างไว้ จะเป็นการล็อกการทำงานของแกนกันสั่นทั้งหมดไม่ให้ขยับ และสังเกตได้ว่าไฟแสดงสถานะจะติดทุกโหมดเลย แต่ถ้าเรากด trigger 1ครั้งและต่อด้วยการกดค้างไว้ จะกลายเป็นโหมด Active Plus ซึ่งจะเป็นโหมดที่ 6 นั่นเองครับ สังเกตได้ว่าไฟจะกระพริบโดยโหมดนี้จะเหมาะกับการถ่ายกีฬาที่ต้องการการเคลื่อนไหวของไม้ให้เร็วขึ้น เรามาพูดถึงฟีเจอร์เด่นๆ ที่เป็นจุดแข็งที่ทำให้ Insta360 Flow นั้นแตกต่างจากไม้กิมบอลมือถืออื่นๆในท้องตลาดกันบ้างดีกว่าครับ จุดแข็งแรกก็คือการออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย เพียงแค่บิดลงครั้งเดียว ก็เป็นการเปิดการทำงานของไม้กิมบอลแล้ว ถือว่ารวดเร็วแล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องมาคอยกดปุ่มเปิดปิดสวิตช์อีกให้เสียเวลา จุดแข็งต่อมาก็คือระบบ Deep Track 3.0 หรือเรานิยมเรียกกันว่าโหมดติดตามนั่นเองครับ ตรงนี้ Insta360 ได้นำเอาระบบ AI มาเป็นตัวช่วยในการประมวลผลและก็เพิ่มลูกเล่นให้มีประสิทธิภาพในการ tracking ให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดตามวัตถุอะไรก็ตาม ต่อให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ไปทางไหน มันจะติดตามไปตลอดเวลา และต่อให้วัตถุนั้นเดินหลุดโฟกัสไปแล้ว เวลาคุณเดินกลับมาในเฟรมนะ ระบบ AI Tracking มันก็จะเริ่มติดตามใหม่แบบอัตโนมัติอีกครั้ง และความฉลาดอีกอย่างของมันก็คือต่อให้มีวัตถุอื่นเนี่ยแทรกเข้ามาหรือเข้ามาขวางนะครับ มันก็จะไม่สนใจนะ แต่จะรอติดตามวัตถุเดิมที่มันจับ tracking ครั้งแรกเท่านั้น ต่อให้คุณหายไปจากเฟรมเนี่ยมากกว่า 30 วินาที และเดินกลับเข้ามาใหม่ มันจะเริ่มติดตามตัวเราใหม่อีกครั้งทันทีเลย ตรงนี้ผมถือว่าดีมากๆ และดีกว่าค่ายอื่นๆด้วย เพราะค่ายอื่นๆ เมื่อหลุดโฟกัสไปแล้ว ต่อให้เรากลับมาในเฟรมแบรนด์ส่วนใหญ่มันก็จะ error ครับ แล้วก็ไม่ tracking ติดตามต่อให้ ต้องมาเสียเวลาเลือกจับกันใหม่อีก ดังนั้นผมจึงยกให้ Insta360 Flow เนี่ยเป็นไม้กันสั่นที่ใช้ระบบ AI เข้ามาช่วย tracking ได้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ โหมด Creative Effect ครับ เป็นลูกเล่นในแอปที่ต้องใช้งานร่วมกันกับไม้กิมบอล มีให้เลือกเล่นได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Time Shift Motion Time Lapse Barrel Roll Dolly Zoom หรือแม้แต่โหมด Panorama ก็มีมาให้เลือกใช้ ที่สำคัญนะครับ มีเอฟเฟกต์สำหรับการถ่ายภาพแบบ 360 องศามาให้ด้วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อกล้อง 360 องศามาใช้เลยครับ ยังครับ ยังไม่หมด ยังมีโหมดที่น่าสนใจที่ผมต้องพูดถึง และก็ไม่พูดไม่ได้ นั่นก็คือ Live Mode Live Mode คือการเปิดระบบ Tracking นะครับ ให้สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆ เป็นเหมือนแอปที่ 2 ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง โดยที่สามารถใช้งานร่วมกับการ live streaming ผ่าน Facebook YouTube หรือจะเป็นวิดีโอคอลในการประชุมออนไลน์ เมื่อเราเปิดระบบนี้แล้วตัวไม้จะหมุนตัวกล้องติดตามวัตถุคนอยู่ตลอดเวลา เพราะแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยปกติแล้วจะไม่สามารถ tracking หรือติดตามใบหน้าเราได้ ดังนั้นการมีฟังก์ชัน Live Mode สำหรับผมแล้วนะถือว่าสะดวกมากๆ และยิ่งเป็นการทำงานในการไลฟ์เกี่ยวกับการประชุม ที่ต้องการเดินไปเดินมาสำหรับการ present งานนะครับ ฟังก์ชันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับ และฟังก์ชันที่มีในไม้ Insta360 Flow นะครับ ยังคงมีลูกเล่นอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Hoop Mode เป็นโหมดที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาอย่างเช่นบาสเกตบอล Shot Genius Mode เป็นฟังก์ชันที่แนะนำเทคนิคการถ่ายภาพ และมีเทมเพลตให้ทำตามมากกว่า 80 แบบ โหมด Auto Edition ถ่ายจบตัดต่อคลิปวิดีโอให้เสร็จในแอป Insta360 เลยง่ายๆ และทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของลูกเล่นและการทำงานที่มีใน Gimbal Insta360 Flow ครับ ดังนั้นผมขอสรุปว่า Insta360 Flow เนี่ยเป็นไม้กันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนที่มีขนาดเล็ก กระทัดรัด ใช้งานก็ง่าย พกพาก็สะดวก มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และก็มีฟีเจอร์ลูกเล่นที่หลากหลายนะครับ รวมถึงระบบ AI ที่ฉลาดสุดๆ แต่ถึงผมจะไม่ใช่คนฉลาด แต่ผมก็รู้ว่าความรักมันคืออะไรครับ Insta360 Flow นะคะเป็นไม้กันสั่นมือถือที่เป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการถ่ายคอนเทนต์เพื่อไปลง YouTube Facebook หรือ TikTok แม้แต่จะเอาไปทำ live stream นะคะเพื่อให้ได้ภาพที่นิ่งเหมือนมีทีมงานตากล้องแบบมือโปรมาถ่ายให้ แต่หากยังมีข้อสงสัยสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ BIG Camera กว่า 160 สาขาทั่วประเทศ แล้วอย่าลืมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครได้ที่ BIG Camera Channel ทั้งทาง Facebook และก็ YouTube รวมถึงช่องทาง TikTok เราก็มีแล้วนะครับ เพื่อให้คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวบนโลกของการถ่ายภาพ สวัสดีครับ